สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะวิดีโอนี้มาทำการสมัครขายภาพกับ Adobe Stock กันค่ะ เริ่มจากการค้นหาเว็บและคลิกลิงก์ของเว็บไซต์นะคะ หลังจากนั้นเข้าเว็บตรงนี้เป็นเวอร์ชันอังกฤษค่ะ เราจะทำการคลิก sell ส่วนอันนี้เป็นเวอร์ชันไทยค่ะ ก็อ่านนิดนึงนะขายผลงานของคุณอ่ะคลิกเข้าร่วมเลย แล้วก็กรอกข้อมูลเพื่อสมัคร Account ค่ะ อีเมล ชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะ password นะคะ สามารถที่จะกดแสดงอักษรได้โดย password นั้นนะคะ จะต้องประกอบด้วยนี่เลยค่ะ lead นะคะ 8 ตัวอักษรนะคะ ก็คืออย่างน้อย 8 ตัวอักษรนะคะ แล้วก็ขั้นต่ำนะ ต้องมีตัวอักษรอังกฤษนะคะ แล้วก็ upper case letter นะคะ ก็ประมาณว่ามีตัวพิมพ์ใหญ่ร่วมอยู่ด้วยนะคะ Least one number ก็มีตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัวหรือสัญลักษณ์ค่ะ แล้วอันนี้นะคะน่าจะ ไม่มีชื่อหรืออีเมลของคุณนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย is not commonly used นะคะ ก็ประมาณว่ายังไม่มีใครใช้นะคะ ครบการตั้ง password สำหรับเข้าเว็บ Adobe ก็จะเป็นการเลือกเดือน วัน ปีเกิด และประเทศ สุดท้ายก็ติ๊กช่อง please contact me แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงิน create account ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างที่คุณได้รับอีเมลยืนยันแล้วนะคะ แล้วก็คลิกที่อีเมลเราตรงที่เบลอไว้นี่ค่ะ ในอีเมลจะมีเมลของ Adobe แจ้งเข้ามานะคะ แล้วเราก็จะต้องคลิกลิงก์นะสีน้ำเงินยาวๆ เพื่อทำการยืนยัน หลังจากคลิกลิงก์นะคะ ก็จะมาสู่หน้าของการยืนยันสำเร็จค่ะ แล้วก็ให้คลิกลิงก์ here continue นะคะ เพื่อเข้าเว็บ Adobe Stock นั่นเอง และหลังจากนั้นก็จะปรากฏหน้ายินดีต้อนรับครั้งแรกนะคะ เพื่อให้ทำการอัปโหลดผลงานค่ะ โดยที่เขียนไว้ว่าสินทรัพย์แรกของฉันนั่นแหละค่ะ คือเราต้องเตรียมภาพให้พร้อม แล้วคลิปหน้ามาอัปโหลดภาพแรกกันค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ